สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ นะคะ สิบเก้าคน สวัสดีนะคะ อืม รีวิวรองพื้นหน่อยค่ะวันนี้ ไม่มีรองพื้นค่ะ มีแต่กันแดด อะไรอ่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ อืม แม่เสียงอะไรคะ พัดลมค่ะ ยี่สิบสองคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดี สวัสดีครับน้องเฟิร์น ดูจมูก อืม ไม่ได้ผิดปกติอะไรค่ะ นะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อืม สี่สิบสามคนกับสวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วก็นะคะ ช่วย เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูเรียกออสตินก่อนแม่ อืม นะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเล่นแข่งค่ะ นะคะ แม่ศัลยกรรมอะไรมาบ้าง นะคะ ก็ก็ตามที่เป็นข่าวเลยค่ะ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะคะ อืม สี่สิบเอ็ดคน นะคะ ทำไมมันคือมันขึ้นข้อจำกัดมาทุกคน แม่เชิญออสตินหน่อย ออสตินมาแล้ว ถามว่าทำไมมันเดินมันมันขึ้นข้อจำกัดมา ทั้งทั้งทั้งที่น้องเฟิร์นอ่ะ ขึ้นไลฟ์ลงไลฟ์ตั้งหลายครั้ง นะคะ ใครอยากส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้หน่อย กลัวช่องจะ ปิวจังเนี่ย แม่ผมบางมากเลยเป็นห่วงขอบคุณค่ะ นะคะ สี่สิบคนสวัสดีนะ ช่วยเข้ามากันเยอะๆหน่อยค่ะ นะคะ นะคะ รัก TikTok รัก TikTok นะคะ นะ เข้ากันมาเปิดการมองเห็นให้หน่อยค่ะ นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องกัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน นะคะ ทำไมมันมันขึ้นข้อจำกัดมา นะคะ ยี่สิบเจ็ดคน นะคะ ต้องพูดเข้า I love TikTok I love TikTok I love TikTok แม่ไปไหนคะ ทุกคนช่วยกันค่ะ ช่วยเข้ามาหน่อยนะคะ ทำไมมัน คนน้อยจัง มันปิดกั้นอะไรก็ไม่รู้ นะคะ I love TikTok I love TikTok นะคะ ขอบคุณคุณวัดค่ะ นะคะ เข้ามาแล้วก็ เออ ช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยค่ะ ทุกคนช่วยกันกดเปิดการมองเห็นหน่อยค่ะ นะคะ อ่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วเหรอแม่ค่ะ นะคะ สามสิบกว่าคน สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีนะคะ สามสิบสองคน เป็นไงลูก เป็นไงคะ นะคะ คิดถึงสวัสดีค่ะ สามสิบสี่คนสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงคะ นะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงคะน้องโนรา จะไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็นะคะ ลงเวรมาก็แต่งตัวค่ะ พรุ่งนี้อยู่เวรเช้า วันนี้ไม่ได้ติดเวรทั้งคืน นะคะ สวัสดีนะคะ สามสิบเก้า คนแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ช่วยเปิดการมองเห็นหน่อยนะคะ เพราะว่านะคะ เหมือน TikTok น้องเฟิร์นโดนจำกัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Good morning Good morning ค่ะ นะคะ สี่สิบสาม คนกลับสวัสดีค่ะ นะคะ แม่ไปไหนมามอตอ อ้าว ฉันกลับลงเวรมา ฉันก็พักผ่อนสิ ฉันน่ะ ร่างกายไม่ไหว ถ้าไม่พักผ่อนน่ะ นะคะ สี่สิบสาม คนสวัสดีนะคะ แม่เต้นเพลงเดอะนะคะ แล้วก็ส่งดอกกุหลาบส่งมาก่อนค่ะ ห้าสิบ ดอกส่งมาเลย แล้วก็จะเต้น
แม่ต้าปากกาหลุด
อะไรคะ
ปากกาหลุด
อ๋อ ปากกาตกใช่ไหมคะ ลูก ทำไมคะ นะคะ แม่ต้องพักยาวๆดูแลสุขภาพค่ะ อืม นะคะ
แม่ต้า
จ๊ะ
แม่ต้าโดนอะไร ที่เขียน
อ๋อ โดนไอ้นี้ไงลูก ที่นั่นผมเนี่ย อืม อืม นะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ นะคะ อืม ดูอ่านแรงสุดนะคะ ใช่ นะคะ อืม I love TikTok I love TikTok สี่สิบห้า คน สวัสดีนะคะ อ่า ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ น้อง น้องเฟิร์นจะเขิน โอ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ อืม อีร่านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ส่งดอกไม้มาให้น้องเฟิร์นแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะหน้าใสครับขอบคุณค่ะคุณมาร์ค
อืม
นะคะ เต้นด้วยนะคะน้องเฟิร์น ได้ค่ะ นะคะ อืม
เอ๊ะ
นะคะสี่สิบสอง นะคะห้าสิบค่ะ ต้องห้าสิบนะคะ support ผู้หญิงที่ชื่อเฟิร์นได้ไหมขอบคุณค่ะ แม่อย่าบิด เอฟ ซี นะ ได้ค่ะ นะคะ เต้นด้วยนะคะก็เต้นค่ะนะคะสี่สิบเก้าคนสวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ หนูกดหัวใจให้แม่มือใจอีกแล้วเออทำไมเนี่ยทำไมมัน ไม่นั้นน่ะ The one อ่าขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณอีรามากค่ะ นะคะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ นะคะ โอเคค่ะส่งละ อ่ะเพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะคุณ อีราดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นะคะสี่สิบเจ็ดคน ทำไมมันขึ้นข้อจำกัดแบบนี้อ่ะ นะคะ The one and only ค่ะ The one and only The one and only เหรอ น้องว่าไงกันลูก หืม ว่าไงบอกแม่ป้า เร็ว
Power on. Bluetooth mode. Bluetooth connected.
The one and only เหรอ ว่าไงพูดเลยค่ะ พูดเลยค่ะ
หนูจะเอาตังค์ไปซื้อขนม
เอากระเป๋ามา ไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋านี่ The one ใช่ไหม
ตรงไหนอะแม่ป้า
อยู่ในตะกร้านั่นไง The one
อยู่ในตะกร้าไหนแม่ป้า
นั่นแหละนั่นที่อยู่บนนั้น The one เพลงมิดแกนถ้าว่าพิมพ์พิมพ์เพลงมิดแกนได้ไหมอะไม่ใช่นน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  นั่นตะกร้าบนนั้น ค่ะ The One กราบล่ะนะคะสี่สิบหกคนนะคะทำไมคนดูน้อยจัง มันมันปิดกั้นเหรอคะ เดี๋ยวทอนมาให้นะ เดี๋ยวทอนมาให้แม่ป้านะไป อ๋อที่ไม่โลลาโลลามีนี่อ่ะ อืมอ่ะ โอเคนะ มามามาอันนี้มา โอเคนะ ไปไปซื้อ นะคะทำไมอ่ะเพลงมิดแกนอ่ะเพลงมิดแกน นะคะสวัสดีนะคะ
酔った時だけ電話しないで
นี่ไหมอ่ะ เพลงนี้ไหมคะ
邪魔しないで
ลองลงแล้วก็ขึ้นใหม่มันขึ้นข้อจำกัดอ่ะ นะคะมันขึ้นข้อจำกัดแล้วมัน โอ้โอ้ขอลงใหม่แล้วก็ขึ้นใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกาฟิลขอปรึกษาหน่อยสิ
น้องเฟิร์นตอนคือก่อนขึ้นไลฟ์น้องเฟิร์นกดเป็นสิบแปดบวกแล้วใช่ไหม
ใช่แต่พอว่าขึ้นพอว่าขึ้นได้ประมาณสองนาทีอ่ะกาฟิล มันก็เลยขึ้นขีดข้อจำกัดเนี่ยมา
มันบอกว่ามันบอกว่า อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
ฮัลโหล
ครับ
เออ แล้วแล้วแล้วก็มันมันมันขึ้นข้อจำกัดกลัวมันจะกลัวมันจะปลิวนะเพราะว่าช่องหลักอ่ะโดนไปแล้ว
น้องเฟิร์น
นี่ไม่ท
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นมีโทรศัพท์สองเครื่องใช่ไหม
ใช่
แล้วอีกเครื่องหนึ่งมันมันไลฟ์ได้ไหม
มันไรไม่ได้อ่ะเพราะว่า เพราะว่าเนี่ย
น้องเฟิร์นต้อง อ๋อ น่าจะบอกช่องสำรองไว้ ช่องสำรองชื่อช่องว่าอะไรนะจะได้พิมพ์ปักหมุดไว้ให้คนไปกดติดตามไว้ เดี๋ยวผมไปดูให้นะ
อะไรนะช่องสำรองอ่ะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมัน มันโดนปลิวไปแล้ว
ฮะเอาช่องสำรองที่สร้างมาอันใหม่อันนั้นปิวเหรอ
ใช่แล้วก็
เอา
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ช่องช่องที่สร้างใหม่อ่ะมันไล่ไม่ได้ แต่ช่องที่
นั่นแหละก็หมายถึงว่าเราก็
แต่ช่องที่สองสองช่องหลักเนี่ยก็คือช่องหนึ่งอ่ะโดนไปแล้วแล้วก็เหลืออีกช่องเนี่ยเป็นเป็นช่องสำเป็นช่อง เป็นช่องหลักเนี่ย
เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมดูให้ครับว่ามันคือ ช่องไหนแล้วหมายหมายถึงว่าเราจะได้แบบให้แฟนคลับอะไปกดติดตามช่องนั้นสำรองไว้อีกช่องหนึ่งก็จะได้มีสามช่อง
ใช่แต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้อ่ะช่องช่องนี้อ่ะรองจากช่องหลักเนี่ย
ว่าให้มันถึงหนึ่งพันก่อน
กำลังกำลังจะโดนข้อข้อกำข้อกำจัดข้อกำจัดอะไรก็ไม่รู้ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษทุกคนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดกั้นเปล่ากาฟิลแปลกๆใช่ ใช่ใช่คุณคุณอะไรเนี่ย คุณโอ๊บใช่ค่ะ
ใช่ครับมันถูกปิดกั้นนะครับ
ใช่แล้วก็คุณโอ๊บรู้ไหมว่าตอนนี้อ่ะนะคะมันขึ้นข้อจำกัดสีแดงมาเลยค่ะ ลงใหม่ขึ้นใหม่ไม่รู้กี่รอบแล้ว นะคะ ไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ลองลองลองปิดก่อนไหมเผื่อกลัวมันจะปลิวอะ
เออเออเออโอเคโอเคโอเค สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องบัตออฟ ยังขึ้นไหมคะ ขึ้นค่ะ อ่า ทุกคนมันยังขึ้นนะคะ แล้วก็มันเสี่ยง เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนค่ำนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้อยู่เวรบ่ายเวรดึกนะคะ พรุ่งนี้ไปอยู่เวรเช้านะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราอากาศร้อนไหมคะแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนค่ำนะคะ นะหกสิบเจ็ดคนนะคะ สวัสดีค่ะ นะ ค้างไว้ก่อนนะคะ The One and the Only นะคะ ค้างค้างเต้นเพลงนี้ไว้ก่อนนะคะ ค้างเต้นเพลง The One and the Only อืม สรุปแม่ทำงานจริงไหม เอ้า แล้วใครบอกมึงว่าทำงานไม่จริงคะ นะคะ ค้างไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าให้ไลฟ์กลับมาปกติก่อน เต้นให้แน่นอนค่ะ